สเตฟาน ฐสิษฐ์เปิดเหตุผลไม่คิดหวนคืนวงการทุกวันนี้แฮปปี้ดี อีกหนึ่งอดีตพระเอกหนุ่มที่เคยโด่งดังมากในยุค เก้าสิบ สำหรับอดีตพระเอกหนุ่ม สเตฟาน ฐสิษฐ์ สินธนาวิวัฒน์ที่หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง หลังจากตัดสินใจโบกมือลาหน้าจอทิ้งงานในวงการหันไปเอาดีทำธุรกิจส่วนตัว ล่าสุดได้เผยสาเหตุที่ลาออกจากวงการเพราะต้องไปดูแลแม่ที่ป่วยด้วย และเริ่มหมด passion อยากทำอะไรใหม่ๆล่าสุดหนุ่มสเตฟานเผยว่าไม่อยากให้คิดว่าหันหลังในวงการบันเทิง เพราะเราไม่รู้ว่าเผื่ออายุ หกสิบ แล้วอยากแสดงก็ได้ตอนนี้ผมเก็บความทรงจำดีๆเอาไว้ไม่ได้รับงานวงการบันเทิงเลยเหตุผลหลักๆที่ออกจากวงการบันเทิง เพราะตอนนั้นคุณแม่ไม่สบายหลายโรครุมเร้าแล้วตนก็รับแสดงหลายเรื่องทำให้ไม่มีเวลาดูแลคุณแม่เริ่มหมด passion อยากทำอะไรใหม่ๆบ้างเป็นเหตุผลโดยรวมก็เลยตัดสินใจออกจากวงการแล้วกับคำพูดที่บอกว่า ผมอ้วนแล้วออกแต่จริงๆแล้วผมผอมถึงได้ออกเรื่องสุดท้ายที่เล่นน่าจะเป็นเรื่องฟ้าจรดทรายมีงานติดต่อมาเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้รับเพราะก็คิดว่าตัวเองก็ไม่ได้แสดงเก่งอะไรมากมายแต่ที่เล่นมาสิบปีแฮปปี้นะเพราะได้เจอคนทำงานแล้วสนุกแต่พอวันหนึ่งเรารู้ตัวด้วยตัวเอง ผมไม่รู้สึกอะไรที่คนจะมองว่าอ้วนหรือผอมตอนนี้อ้วนขึ้นแต่ก็ลดลงมาแล้วเก้ากิโลกรัมกลับมาออกกำลังกายทานคลีนแล้วไม่ดื่มมาประมาณหนึ่งปีแล้ว สนุกกับการใช้ชีวิตแบบสามัญชนทั่วๆไปขอบคุณมากถ้าใครจะคิดถึงผมอยากให้ทุกคนจดจำภาพดีๆของผมไว้